สวัสดีค่ะ อยู่ในช่อง YouTube หนูนาพาไปดูนะคะ ตอนนี้หนูนากำลังจะเอาข้าวไปให้น้องค่ะ นะคะ น้องหมาริมทะเลนะคะ นี่ก็คือข้าวของน้องน้องๆนะคะ เป็นข้าวต้มเนาะ ข้าวต้มใส่ไข่นะคะ ใส่ไข่แล้วก็ใส่น้ำของกินคนนิดหน่อยนะคะ เป็นน้ำปลานึ่งไก่เนาะ เป็นน้ำนึ่งไก่ ไปหาน้องๆก่อนนะคะ อยู่กันหรือเปล่าเนาะหลังสเตเดียมนะคะ ที่เราจะไปกันค่ะ มองเห็นลุงขาวกับเด็กๆนะคะ เด็กๆหลานของลุงขาวเนาะ นี่นะคะ ลุงขาวกับน้องด่างนะคะ แล้วก็ปุ๊กปุย ไม่เห็นน้องๆครอบครัวของน้องดำเลยนะคะ เดี๋ยวลองเรียกดูนะคะ ว่าดำพาลูกอยู่ที่ไหนเนาะ จ๊ะเอ๊ะจ๊ะเอ๊ะปุ๊กปุยปุ๊กปุยแหมปุ๊กปุยน่ารักมากเลย ปุ๊กปุยมาหาแม่เลยปุ๊กปุยปุ๊กปุยขอมือหน่อยขอมือหน่อย ขอมือหน่อยโอ้ยน่ารักจังเลยดังดังดังขอมือหน่อยลูกขอมือหน่อยขอมือหน่อยเร็วเร็วเร็วขอมือหน่อยเร็ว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  นี่ปุ๊กปุยน่ารักมากเลยนะคะปุ๊กปุยตัวผู้กับตัวเมีย